ตื่นเต้นสุดเร้าใจสมการรอคอยค่ำคืนของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณพัทยาเหนือสายสามลานป่าเกื้อพบกับคอนเสิร์ตหมอลำจากเมืองขอนแก่นกับสุดยอดหมอลำเต้ยโสตายหมอลำคณะคำผุนร่วมมิตร
โอ้ยนอนไอ้นอนไอ้ไอ้อ่อนอนเสียงบอลมันหาเป็นเวลาเลยเด้อแล้วลองมาเลยเบอร์คือแฟนคารานีหน้านี่ให้คือแฟนคารานีหน้านี่ให้นี่ไกลแต่บ้านอ่อนานมือบ่เมือให้เอื้อเฟื้อนึกว่าทุกสร้างใส่ว่าตะกาส่งมาทางพี่โตผมเนี่ยมาเต็มที่เหมือนคาโตผมเนี่ยมาเต็มที่เหมือนคาก็จะบอกขึ้นมาจากคนของหัวตายทิพย์เรือเห็นเจ้าหน้านึกว่าทุกสร้าง
สุดยอดหมอลำเต้ยโสตายคำผุนร่วมมิตรนำทีมงานโดยคุณพ่อวิทูลผานคำพร้อมนางเอกสาวประจำทีมงานน้องบาทปฐมนันท์
ป่านนี้ตัวพี่ไปอยู่ไหน รู้ไหมว่าใครเขาเป็นห่วงหลายปีที่พี่ไปเสี่ยงดวงอยู่เมืองหลวงคูเวตประเทศไกล ครบปีแล้วพี่ไม่มีข่าวจะกลับบ้านเราเลยนะ
และพระเอกหนุ่มคู่ใจนิวมุกดาเจ้าของผลงานเพลงดังเอิ้นน้องไส้หมอหนึ่งและผลงานเพลงสัญญาหักที่คำชะโนด
รู้ไหมอีกไกลเฝ้ารอยังหวังถักทอก่อยรักผูกพันเพราะน้องคือคนสำคัญที่รักกันหวานชื่นลืมคำสัญญาหรือว่าเธอไป เป็นอื่นเฝ้าคอยตั้งตาหน้าคำชะโนด
มาพร้อมกับหนึ่งพลานชัยไม่พัชรีชัยเลิศพร้อมทายาทคำผุนเบนพงศกรเดียสรันพระเอกนางเอกหนุ่มหล่อสาวสวยนักแสดงมากมายกว่าสองร้อยชีวิตพร้อมเครื่องเสียงที่ดังกระหึ่มสนุกขำฮากับสุดยอดตลกแนวหน้าของเมืองไทยคำผุนร่วมมิตรขนเพลงดีเพลงดังมานำเสนอเต็มวงเต็มโชว์พาพี่น้องเต้ยโสตาย
หักเมียเขา ขันเบากะยานคนได้ยิน จำต้องคืนกินก่อนความเหงา มายามคิดฮอด
เวทียุคใหม่ทันสมัยไฮเทคระบบแสงสีเสียงยิ่งใหญ่อลังการตื่นตาตื่นใจกับการแสดงร่วมสมัยสืบสานศิลปะวัฒนธรรมอีสานกับหมอลำคณะคำผุนร่วมมิตรด้วยการเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า ทางคณะผู้จัดงานได้ทำความสะอาดสถานที่พ่อค้าแม่ค้าได้ตรวจ เอ ที เค แล้วทุกคนคณะผู้จัดงานได้ทำมาตรการคัดกรองอย่างเคร่งครัดขอความร่วมมือทุกท่านให้สวมใส่แมสตลอดเวลาในขณะที่เข้าร่วมงานอย่าลืมเด้อพี่น้องค่ำคืนของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณพัทยาเหนือสายสามลานป่าเกือเจมอีสานบันเทิงรับประกันความม่วนซื่นเด้อพี่น้อง
ดอกจานบานแล้วตัวต้องนาต้นเดือนกุมภามีนาเมษายน คิดฮอดขวัญใจคนจนที่เคยปีนต้นดอกจานบานใจ ดอกจานบานเมื่อปีกลายเพียงจำได้